สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ป้าด channel ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ป้าด channel มานั่งเล่นอยู่ทุ่งนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาบรรยากาศ ลมพัดเย็นๆนะครับอยู่เถียงนาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ทักทายกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ป้าด channel นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ เป็นจั่งใดแน่น้อทางบ้านพี่น้องนะครับ ข้าวงามบ่น้อครับ ทางบ้านพี่น้องข้าวงามบ่น้อ ลมหนาวมาไปพี่น้องเอ้ย ข้าวล่มไปครับ เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ป้าด channel ทุกท่านนะครับ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์ด้าน อ่า การเกษตรกันนะครับ พี่น้อง เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง อ่า เตรียมดินนะครับ พี่น้อง เตรียมดินสำหรับคนที่มีพื้นที่ว่างนะครับ ช่วงนี้ก็จะเตรียมดินไว้สำหรับ อ่า เฮ็ดการเกษตรนะครับ บางคนนะครับ บางคนเพิ่นก็เตรียมดินไว้ท่าปลูกอ้อยตุลานะครับ ช่วงหน้าฝนเพิ่นพักดินไว้นะครับ เพิ่นพักดินไว้แล้วบัดนี้เพิ่นก็ไถฟื้นดินเตรียมดินนะครับ เพื่อที่จะปลูกอ้อยตุลานะครับ พี่น้อง ทางบ้านป้าด channel ก็เริ่ม เริ่มแล้วนะครับ เริ่มมีเฮ็ดอ้อยตุลาแล้วนะครับ กำลังเริ่มปลูก เพิ่นกำลังเริ่มตัดพันธุ์อ้อยแล้วนะครับ พี่น้อง เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ป้าด channel มีโอกาสมีเวลาว่างได้มาขึ้นไลฟ์นะครับ ทักทายพี่ทักทายน้อง ผู้ที่มีใจรักด้านการเกษตรนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ้านพี่น้องปลูกอันใดเฮ็ดอันใดแหน่ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ทักทายสามถามสารทุกข์สุขดิบกันได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ป้าด Channel มีโอกาสดีนะครับ ก็ได้ได้มาไลฟ์นะครับลองขึ้นไลฟ์เพื่อสิได้ อ่าพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เทคนิคดีๆด้านการเกษตรนะครับพี่น้อง เดี๋ยวช่วงเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ หลังเกี่ยวข้าวแล้วนี่ป้าด Channel ก็จะลง ลงปลูกเฮ็ดเกษตรหลายอย่างอยู่นะครับ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นพวก เอ่อผักบุ้งผักชีไทยนี่นะครับ พี่น้องพวกพืชผักสวนครัวเราเป็นบักพริกมะเขือนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็กำลังอ่าเตรียมต้นพันธุ์นะครับ เตรียมต้นพันธุ์กำลังเพาะเพาะเบี้ย เพาะเบี้ยบักพริกมะเขือนะครับ เพื่อสิเตรียมปลูกหลังอ่าเก็บเกี่ยวนะครับ พี่น้อง เพราะว่าช่วงหลังเก็บเกี่ยวมันจะเป็นช่วงที่อ่าดิน ดินดินดินว่างนะครับ จะพักดินนะครับ พี่น้อง แล้วก็เป็นช่วงที่อากาศดีนะครับ อากาศจะเย็นนะครับ จะเข้าช่วงหน้าหนาวนะครับ พี่น้อง ฝนก็จะบ่มีหรือมีก็เป็นส่วนน้อยนะครับ พี่น้องอากาศจะดี เหมาะแก่การเพาะปลูกนะครับ พี่น้องแล้วป้า Channel ลงเพาะปลูกแล้วป้า Channel ก็สิอ่าลงเป็นอ่าเทคนิคและวิธีการนะครับ ลงแล้วก็สิเอามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ พี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแหน่น้อพากันเฮ็ดอันใดอยู่เนาะพี่น้องเนาะผู้ลางคนก็ฝานบักหุ่งไปเนาะพี่น้องเอ้ยเริ่มกินข้าวเที่ยงไปเนาะครับ ทักทายสวัสดี เอฟ ซี ป้าด Channel นะครับ พี่น้อง เข้ามาทักทายกันได้นะครับวันนี้มาพูดคุยกับพี่กับน้องครับก็ว่ามันแทบจะแทบจะปีละเทื่อก็ว่าได้พี่น้อง ขึ้นไลฟ์นะครับ ขึ้นไลฟ์หลังจากที่ปีปีที่แล้วก็เป็นช่วงนี้แหละครับ เป็นช่วงนี้แหละที่ป้า Channel ขึ้น ขึ้นมาไลฟ์นะครับ ขึ้นมาไลฟ์จำได้ว่าเป็นช่วงที่อ่าปลายฝนต้นหนาวเป็นช่วงนี้แหละครับ แล้วก็กลับมาครบรอบอีกคือเก่าแล้วนะครับ พี่น้อง กลับมาครบรอบปลายฝนต้นหนาวอีกเห็นว่าขึ้นมาได้มามีโอกาสได้มาขึ้นไลฟ์กับพี่กับน้องแบบนี้ก็ปีละเทื่อครับพี่น้อง ครบรอบปีพอดีนะครับ ปีละเทื่อนะครับแต่มื้อนี้มีโอกาสอันดีนะครับ มีโอกาสดีก็เลย เข้ามาพูดคุยกับพี่กับน้องนะครับลองไลฟ์เบิ่งยามพี่ยามน้องเบิ่งจักอ่าสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ พี่น้องด้วยความคิดฮอดคิดถึงกันนะครับป้า Channel นะครับก็ขอขึ้นไลฟ์เบิ่งนะครับ พี่น้อง ครัวแม่มณี โอ้ แม่นีแม่นีมาแล้ว แม่นีมาแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีครับแม่นีสวัสดีครับ ป้า channel บ่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์เด้อพี่เด้อแม่นีเด้อ มื้อนี้ มื้อนี้ลูกนอนแล้วนะครับ ลูกนอนแล้วมื้อนี้ป้า channel มาทุ่งนานะครับ <laughs> ปีละเทื่ออีหลีเนาะแม่นครับแม่นครับ ปีละเทื่ออีหลีครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ก็เวลา โอ้หัวใจกอดๆโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 อัน อีกอย่างหนึ่งมื้อนี้ลูกสาว ลูกสาวเพิ่งนอนครับ ลูกสาวเพิ่งหลับ ก็เลย ก็เลยมื้อนี้เพิ่นให้เพิ่นอยู่กับ กับแม่บ้านนะครับ กับแม่เพิ่นนะครับเพิ่นอยู่กับแม่เพิ่น อ่าป้า channel ก็เลย อ่าลอยออกมา ลอยออกมาอยู่เถียงนานะครับ มาตั้งกล้อง มาตั้งกล้องไลฟ์พูดคุยกับ พี่กับน้องนี่แหละครับ ก็ปีละเทื่อคือว่าล่ะครับ เพราะว่าปกติก็ป้า channel ก็ก็เลี้ยงลูกนะครับ เลี้ยงลูกก็เลย เป็นคนที่บ่ค่อยบ่ค่อยมีเวลาปานใดนะครับ เพราะว่าลูกกำลังน้อยกำลังซนนะครับกำลังสองขวบ กำลังดื้อกำลังซน บางเทื่อก็เห็น ก็เห็นพี่น้อง เห็นพี่น้องขึ้นไลฟ์อยู่เดะครับ จั่งจั่งของแม่นีก็เห็นผ่านๆมาแต่ว่าบางบางเทื่อมันก็ บ่ได้เบิ่งให้นะครับ ตอนนี้ป้า channel ก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับ เพราะว่า บางเทื่อโทรศัพท์นี่ลูกสาวครองนะครับ <laughs> บางเทื่อลูกสาวถือโทรศัพท์น้อยๆก็ถือโทรศัพท์ญาดโทรศัพท์นะครับ ก็เลยเป็นเป็นเบิ่งบ่ได้นอกจากสิเป็นจังหวะที่ ที่ลูกนอนนะครับ แต่ว่า อ่าคลิปใดที่ที่พี่น้องลงนะครับป้า channel ก็ ก็พยายามเข้าไปเบิ่งให้เข้าไปคอมเมนต์ให้นะครับ ขอให้ขึ้นหน้าฟีดป้า channel ขอให้ป้า channel เห็น ป้า channel เบิ่งให้แน่นอนคอมเมนต์ให้แน่นอนนะครับ อันนั้นคือบ่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่า บางเทื่อมันก็มันก็ต้อง ต้องเป็นเวลานะครับ เวลาคือคือลูกนอนนะครับ ถ้าถ้าลูกบ่นอนก็ป้า channel ก็บ่ได้อันนี้ครับ กำลังใจคือเก่าจ้ะโอ๊ยขอบคุณขอบคุณมากๆครับ ไม่เป็นไรเอาที่สะดวกครับผม โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับ เด้อที่เข้าใจป้า channel พ่อลูกอ่อนเลี้ยงลูกน้อยเด้อพี่น้อง ลูกของเราตั้งแต่สองขวบ แต่ว่าอั่น ปีหน้านี่หลังสงกรานต์หลังสงกรานต์เขาเขาเขาจะเข้าโรงเรียนก็ พอเขาเข้าโรงเรียนแล้วป้า channel ก็น่าจะมีเวลามา อ่าพบปะพูดคุย มีเวลาเยี่ยมบ้านกับพี่น้องหลายกว่าเก่านะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ก็คือว่าแหละครับต้องต้องมีเวลาต้องต้องเวลาทุ่มเวลาให้เขาก่อนนะครับ เขาเป็นช่วงที่กำลังอ่า ต้องเร่งต้องเสริมพัฒนาการนะครับ ก็เลยต้องทุ่มเวลาที่มีให้ให้เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังสงกรานต์เขาเข้าโรงเรียนแล้วก็ก็จะจะมีเวลาได้ได้พบปะพูดคุยกับ กับพี่น้องหลายขึ้นกว่าเก่านะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาทักทายกันเด้อ ป้าด channel ก็บ่มีหยังสิมอบให้นอกจากคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณจากใจนะครับ ที่ได้ทักทายพี่น้อง โอ้ ดีใจหลายนะครับ ดีใจหลาย มีแม่นี่ทักทายเขามา ขอบคุณมากๆนะครับ ดีใจมากเลยนะครับ มื้อนี้ก็มานั่งเล่นอยู่เถียงนานะครับ ลมพัดเย็นดีดีนะครับมื้อนี้ ลมพัดเย็นดีมากเลยครับ ข้าวกำลังออกรวง กำลังหอมกลิ่นเกสรข้าวที่ออกรวงใหม่ครับผม พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ บางคนก็เพิ่นก็เฮ็ดงานคือว่าล่ะครับ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดงานยังบ่ทันได้ฮอดเวลา เวลาพักเวลาหยังเพิ่นนะครับ พี่น้องเพิ่นก็อาจจะบ่ทันได้เข้ามาทักทายกันนะครับ มีมีโอกาสอันดี ป้า channel ก็เลยว่า อ่า คิดว่า เออ ขอขึ้นมาไลฟ์ทักทายกับพี่กับน้องจัก เก้านาทีสิบนาทีก่อนนะ จักสิบห้านาทีก่อนนะ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ หัวใจกอดๆ ว้าย วันนี้ <laughs> ขอบคุณครับ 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 มื้อนี้ป้า channel บ่ได้ตัดหญ้าดอกครับ บ่ได้เฮ็ดเวียกครับ มื้อนี้เครื่องตัดหญ้าก็ ก็ตัดบ่ได้นะครับ เครื่องตัดหญ้าพังนะครับ เครื่องตัดหญ้าก็พังก็เลย ก็เลยมานั่งพัก นั่งพักก็เลย เออ นึกขึ้นมาได้ ลองไลฟ์สดเบิ่งก่อนนะ ซั้นเดะครับ ลองไลฟ์ขึ้นไลฟ์เบิ่งก่อนนะ ก็ห่าเทื่อได้พบปะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนแนวคิดด้านการเฮ็ดเกษตรกับพี่กับน้องนะครับ ก็เลยจับโทรศัพท์ได้ก็นำเลยนะครับ โดยที่บ่ได้ บ่ได้เตรียมการล่วงหน้านะครับ จับโทรศัพท์ได้ก็กดไลฟ์สดทันทีนะครับ คิดว่า คิดว่าอยากพบปะพูดคุยก็เลย ก็เลยตั้งกล้องขึ้นล่ะครับมื้อนี้ ก็เลยนำเลย ไลฟ์สดขึ้นทันทีเลยนะครับ เพื่อจะได้พบปะพูดคุย เพื่อจะได้เห็นหน้าเห็นตากันหลายขึ้นกว่าเก่านะครับ ป้า channel ก็นั่งเล่นนั่งพักผ่อนอยู่เถียงนานะครับ ก็ญ้อนว่าอยากพบปะกับพี่กับน้องนี่ล่ะครับ ก็เลยตั้งกล้องขึ้นมานะครับ นึกได้ก็ใส่เลยนะครับ อันนี้ก็อยู่เถียงนาก็ลมพัดเย็นดีดีดอกครับ เว้าไปเว้ามาป้า channel ก็ง่วงแล้วล่ะ <laughs> เว้าไปเว้ามาก็ง่วงแล้วครับ เทิงเว้าไปเทิงสิหลับไปนะครับ อากาศมัน บรรยากาศมันดีนะครับ บรรยากาศมันดี มันเย็นสบายดีนะครับ โอ้แม่นีบอกว่าวันไหนสะดวกก็ขึ้นจ้าครับผมครับครับแม่นีกะกะป้า Channel ก็พยายามอยู่นะครับป้า Channel พยายามว่าจะจะขึ้นให้ได้นะครับ พยายามจะขึ้นไลฟ์ให้ได้เพราะว่า บางเทื่อถ้าถ้าถ้าบ่ไลฟ์บ่หยังเลยมันก็มันก็เงียบเกินไปช่องช่องเงียบเกินไปนะครับ ถามว่าเงียบเงียบในในเรื่องของการการขึ้นไลฟ์นะครับ เพราะว่า แต่ว่าในในเรื่องของการอ่า เข้าไปเยี่ยมชม เข้าไปคอมเมนต์กับเอ่อ เพื่อนคนอื่นช่องอื่นก็ก็ป้า Channel ก็ก็ไปอยู่นะครับก็ไปอยู่ก็ไปเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่ามีมีมีขึ้นไลฟ์นี่แหละครับป้า Channel บ่ได้ขึ้นไลฟ์ อืมแม่นี่ก็เอาที่สะดวกคือกันครับผมแม่นี่น่าจะเป็น หัวอกเดียวกันเนาะแม่นี่เนาะ น่าจะเป็นหัวอกเดียวกันนะครับ <laughs> บางเทื่อเวลามันมันมันล็อกเวลา fix ตายตัวบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันมันมันเอาที่สะดวกคือว่าล่ะครับ บางเทื่อเราเราตั้ง เราตั้งเป้าไว้ว่าเราเราสิขึ้นไลฟ์ประมาณอ่าเก้าโมงสิบโมงหรือเที่ยงจั่งซี้ บางเทื่อเราเราเราติดธุระติดภารกิจจั่งซี้นะครับ มันก็เฮ็ดให้เวลามันคลาดเคลื่อน ก็คือว่าก็เลยก็เลยจำเป็นว่าต้องเอาแบบว่า เอาเป็นเวลาที่สะดวกนะครับ นึกขึ้นได้ก็คือจับโทรศัพท์ขึ้นมาตั้งกล้องใส่เลยนะครับ <laughs> ต้องเอาแบบจับจูดไปเลยนะครับ โอ้แม่นี่ก็ทำงานโอ้แม่นี่ก็ทำงานครับผมครับ ของของป้า Channel นี่ ป้า Channel บ่ได้บ่ได้เฮ็ดงานนะครับบ่ได้เฮ็ดงานป้า Channel เลี้ยงลูกเองอยู่บ้านนะครับ เพราะว่า ให้แฟนแฟนเพิ่นทำงาน แฟนเพิ่นเป็นงานที่มั่นคงนะครับ เพิ่นอยู่ในหน่วยหน่วยงานภาครัฐนะครับ งานเพิ่นมั่นคงกว่านะครับ ป้า Channel ก็เลยก็เลยลาออกมาเลี้ยงลูกนะครับ มาเลี้ยงลาออกเลี้ยงลูกก็ ก็สิมาปลูกผักขายมาเฮ็ดค้าขายนะครับ พอดีกับช่วงลูกเข้าโรงเรียนก็สิพอดีครับ แต่ว่าก็หลักๆแล้วก็แฟนเพิ่นอยู่เสาร์อาทิตย์นะครับ แฟนอยู่เสาร์อาทิตย์ก็ป้า Channel ก็จั่งได้มา ได้มาอ่าพบปะกับพี่กับน้องนะครับ มีเวลานะครับ ครับแม่นี แม่นีป้า Channel จะลงแล้วเด้อครับ เด้อโอ้สาว อ๋อสาวสุรินทร์บ้านนาพอเพียงโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสาวสุรินทร์บ้านนาพอเพียงเจอกันในช่องอยู่นะครับเจอกันในช่องอยู่เด้อครับเด้อ ได้เจอกันในช่องอยู่นะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ให้เรื่อยๆอยู่นะครับ เขาทางทางสุรินทร์เขาก็คือสิงามอยู่เนาะครับเนาะ เห็นเพิ่นลงเห็นเพิ่นลงในอั่น ในช่องเพิ่นก็ก็เขาเพิ่นก็งามนะครับ ป้า Channel ก็อยู่ทางขอนแก่นพู้นล่ะครับเขาทางขอนแก่นก็งามคือกันครับปีนี้ปีนี้ขอนแก่นก็ฝนดีนะครับ ทางสุรินทร์คือสิข้าวงามอยู่เนาะครับเนาะ โอ้แม่นีสวัสดีจ้าสาวสุรินทร์โอ้ ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะครับ ข้าวสวยงามมากค่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะครับ ป้า channel ดีใจดีใจเลยครับพี่น้อง ที่เห็นพี่น้องเขามาทักทายกันที่ได้ อ่ามาบอกมาจาพูดคุยกันนะครับ ดีใจแฮงนะครับ ปีละเทื่อนะครับ <laughs> ป้า channel ขึ้นไลฟ์ปีละเทื่อนะครับ หลังจากจำได้ว่าปีกายนี่ก็ขึ้นไลฟ์ช่วงนี้แหละครับช่วงปลายฝนต้นหนาวครบรอบแล้วปลายฝนต้นหนาวนะครับ ป้า channel ยังขึ้นมาอีกนี่ครับปีละเทื่อนะครับพี่น้อง <laughs> ปีละเทื่อเทื่อละ สิบกว่านาทียี่สิบนาทีนะครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาทักทายทันก็ทันนะครับ <laughs> แต่ว่าต่อไปก็ป้า channel ก็สิพยายามนะครับป้า channel ก็สิพยายาม พยายามขึ้นไลฟ์ให้ให้บ่อยขึ้นนะครับ พยายามพบปะกับพี่กับน้องให้บ่อยขึ้นนะครับแต่ว่าถามว่า อ่าในในในช่องของพี่ของน้องป้าป้า channel ก็ ก็ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องบ่บ่ได้ขาดหรอกครับก็ไปเรื่อยๆอยู่นะครับขอเพียงแต่ว่าให้ขึ้นฟีดของป้า channel ขึ้นมาป้า channel เห็นคือป้า channel เข้าเบิ่งให้อยู่แล้วนะครับ บ่ผิดหวังอย่างแน่นอนว่าถ้าให้ป้า channel ได้เห็นนะครับ ครับป้า channel สิสิขอลงกันเด้อครับเด้อ ป้า channel สิขอลงแล้วนะครับ ป้า channel ใส่เบ็ดไว้สิไปยามเบ็ดนะครับพี่น้อง <laughs> ป้า channel จะขอลงแล้วเด้อแม่นี่เด้อเด้อสาวสุรินทร์นะครับบ้านนาพอเพียงนะครับ ป้า channel สิขอลงแล้วนะครับสิไปยามเบ็ดนะครับป้า channel ใส่เบ็ดไว้หาเทื่อมันถืกปลา นะครับ หาเทื่อถืกปลาปลามันจะหลุดนะครับสิบ่ได้กินแลงนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาส่งกำลังใจครับผมขอบคุณมากๆนะครับจะลงแล้วนะครับ ขอบคุณแม่นีขอบคุณ สาวสุรินทร์บ้านนาพอเพียงนะครับเจอกันในช่องนะครับเดี๋ยวป้า channel ขอให้ ขึ้นมาอัปโหลดขึ้นมาป้า channel กดติดตามไว้ขึ้นมาแจ้งเตือนมาป้า channel เข้าดูให้ทันทีนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาอ่า เป็นกำลังใจขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจนะครับป้า channel ขอลงแล้วนะครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ